บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่เวียดนามวันที่สาม เราก็มาเดินเล่นห้างกันตอนนี้อยู่ที่ nhatrang เซ็นเตอร์
อย่าง
เมื่อกี้เรียก
ฉันดูเขาก็ไม่แก่แข็งแรงดีแล้วเขาก็ไม่พูด
เรียก Grab เรียก Grab มามาส่งที่นี่นะ แต่วันนี้เราเดินเล่นห้างกัน
เนี่ย
ค่ะตอนนี้นะคะนกก็อยู่ที่ร้านคองคาเฟ่
เนี่ย
เป็นยังไงนะพี่เอ๋สไตล์โบราณ ออกแนวย้อนยุคอะ
เดินนี่ เอ๋ถ้าเดินตรงไป
กาแฟมะพร้าวไง
เหรอ อ่ะเดี๋ยวเขาไปดู
ที่นกบอกอ่ะกาแฟมะพร้าว
นั่งไหนข้างล่างข้างบนไปข้างบนเนาะ
อ่ะ
ดูทางดิ
เนี่ยเขาบอก
<laughs> ร้านลับ
อะไรเขาร้านยอดนิยมของเกาหลี
อ๋อ อ๋อ นี่ในชั้นสองอุ้ยมีคน ไปนั่งนู่นไหม มันนั่งได้กี่คนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเมนู ที่ต้องสั่งเลย
นี่
signature เขาเหรอ
น่าจะ
อ่ะ เดี๋ยวลองสั่งดูว่า ว่าเป็นไง ให้ดูเมนู
เดดวัน
Coconut Coffee
แล้วก็
ของ
ของนกอันไหนอัน
ของนก
ของโนโกโก้
นี้ใช่ไหม
เหรอ
Coconut Cocoa one
อ่า
นี่
แสนแปด
ของพี่เอ๋มาก่อน กาแฟมะพร้าวอยู่ข้างบน หอม เดียน้องไม่ดูดค่ะน้องไม่กินกาแฟ อยากกินฟอง กินฟองอ่ะ ขมไหม ทำดีป่ะ มะพร้าวปั่น มะพร้าวปั่นคือตรงสีขาวๆข้างบนน่ะ
กาแฟมะพร้าวอ่ะ
ของน้องมาแล้วสั่งไปสั่งไป เป็น coconut cocoa อุ้ยข้างบนราดไอ้นี้ด้วยอะเป็นผงผงมาให้อ่ะ
โกโก้คง
ไม่มีช็อกโกแลต
อืมโกโก้จริงแม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ช็อกโกแลต นกดมผง อืม
ใช่ไหม
แต่ว่า น้องมันไม่มีมันไม่มีเป็นฟอง เป็นฟองขาวๆเลย อันนี้เขาคงคนมาแล้วนะ
ก็ของนกไม่คงไม่ได้ใช้
ข้นมาก อร่อย
มีหลายรูปอ่ะ
เหรอ
นี่ได้กิน
แต่ว่าสีเขาเหมือนฮะจะเข้มกว่าหรือ
อร่อย มันมีช็อกโกแลตมัน
หวานไหม
หวาน หวานแต่ก็ไม่เยอะ
เนี่ยของพี่กาแฟหมดแล้วนะเดี๋ยวเป็นน้ำมะพร้าวแล้ว
เหรอข้างล่างเป็นมะพร้าวเหรอ
เออ
อ้าวข้างล่างแทนที่จะเป็นกาแฟหรือว่ามันตกตะกอนลงไป
เนี่ย ก็เป็นแบบ น้ำมะพร้าวปั่นเนี่ยนะทำปุ๊บแล้วก็ราดกาแฟ
ของเราได้ผงผงเลย สีมันเหมือนกันนะแม่เนอะของเราอ่ะจนจนนึกว่าเอ้ยของใครมาก่อน
เออ ที่จริงอ่ะถ้าวางคู่กันนึกว่านี่โกโก้นี่ช็อกโกแลต
เออ
เพราะช็อกโกแลตมันต้องเข้มกว่า
อ่าช็อกโกแลตนะ แม่สั่งช็อกโกแลต เห็นคนพื้นที่กินกันแบบเมื่อกี้มาเขาก็หิ้วแต่แบบนี้ไปนะน้องเห็นแต่ใส่แบบแก้วพลาสติก ห้าหมื่นเก้าเป็นโกโก้นะของแม่ เอ่อช็อกโกแลตหกหมื่นเก้า
ใช่
อ่าแล้วก็ของ
ของพี่สี่หมื่นห้า
ของพี่เอสี่หมื่นห้ารวมก็เป็นแสน
แปด
แสนแปด
เจ็ดสิบ
สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะสามแก้ว อันนี้ มาชามใหญ่ทั้งนั้นเลยเนอะ
นี่ไง
เป็นรสเนื้อ
นี่ไง
อันนี้ของแม่
<laughs>
อันนี้เหมือนกันก็มีเครื่องเคียงให้เป็น เอ่อถั่วงอกผักเออที่นี่เขากินผักกันเก่งแล้วก็มีมะนาว ถ้าใครอยากจะปรุงก็มี
ก๋วยเตี๋ยวโอ้ยได้ดังใจเลยเนื้อเปื่อ้ย
น้ำส ม น่าจะเป็นน้ำส้มนะ
ดูเหมือนของเอ๋ของนกเปื่อยแต่ของแม่ก็อ๋อของแม่ติดมันนก
อ่าอันนี้กระเทียม
ของแม่ติดมันแม่ติดมันนี่ไง
พริก ก็ดีแล้วที่สั่งบอกว่าอยากจะกินเป็นพวกเนื้อเปื่อยใช่ป่ะล่ะ
เนี่ย เออ
ชามละห้าหมื่นห้า เหมือนกันหมดเลยสามชาม
บ้านเราเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยก็น้ำก็จะไม่หอมอย่างเงี้ย อันนี้น้ำมันหอมเลยนะ
อืม แต่ที่นี่เขาเสิร์ฟแบบว่าชามใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะแม่เนาะ ชามเบ้อเร่อเลยอะกินไม่หมด ชาหอมอร่อยมาก หอมมาก
โอ้ยหอม
สีเหมือนเบียร์เลยอะ ชื่นใจอ่ะ
หอมไหม
อืม ค่าใช้จ่ายมื้อนี้นะสามชาม อยู่ที่แสนแสนหกหมื่นห้าพันดอง
ถ้าดองเลยไม่มี
น้ำแข็งก็ฟรีด้วย น้ำก็เป็นน้ำชาแบบอร่อยมากหอมอ่ะ
อร่อย
ที่ร้านนี้นะ ที่เรากิน เราก็เดินข้ามถนนมา แล้วต่อ ร้านกาแฟ
ที่เราไปเดินกินอ่ะ
ร้านกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปเดินตลาด กำเมยอะไรพี่เอ๋ market <laughs> กำเมย market ท่องเที่ยวลงจากรถไม่ได้นะจ๊ะ ใช่ น้ำอ้อย คั้นสดๆเลยนกอยากกิน ที่เวียดนามก็ต้องกินนะแบบนี้ อ้อยน้ำอ้อย ได้หนึ่งแก้วเลยมั้งหนึ่งยาวๆอันเนี้ย นี่ หมื่นเหรียญหมื่นหมื่นดอง
ดอง
เป็นไง
สิบห้าบาท
สิบห้าบาท โอ้โห แก้วเบ้อเร่อเลยสิบห้าบาท เดี๋ยวลองชิม
เหมือนบ้านเราไหม
ไม่เหมือนบ้านเรา มันเป็นน้ำอ้อย แต่สดชื่นนะ เป็นมีมะนาวด้วย
ก็ซื้อกินกับนกแม่แม่จะซื้ออันหนึ่ง
ถูกมาก สิบห้าบาทเหรอ สิบห้าบาทไทย อยากกินอ่ะ แต่ว่าบางบางร้านมันก็จะเป็นแบบปั่นด้วยนะ แต่อันนี้ก็สดชื่น เขาได้แบบว่า แถวนึงเลยอ่ะ เมื่อกี้จะถือมาด้ามไปเลยเลยเนาะ อืม อร่อย
ไข่เค็มมาก
อ่ะ
ผสมมะนาว
มีมะนาวด้วยเนอะ มะนาวด้วยชื่นใจเลยอ่ะ สิบห้าบาทแบบโอ้โห อยากได้
อ๋อนี่ไงเขาใส่อันนี้ไปด้วย ส้มชีส
อืม
แม่มะนาวส้ม
เออ มันเป็นกลิ่นส้ม อ๋อ มื้อเย็นวันนี้วันที่สาม
นกเอาข้าวด้วยแบบ
แต่ chicken rice
อ่ะ
อ่า
เอา chicken rice one แล้วก็
Đó không phải là điểm hẹn.
อันนี้ one
อ่า
อ่า ให้ดูข้างใน
Tôi sẽ chia mọi thứ với bạn nếu anh trai tôi còn sống, nếu tất cả chúng ta đến điểm hẹn, hoặc tôi có thể.
มีอันนี้
Tôi không phải là nhà toán học.
อะไรอ่ะ หมูไก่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 
ไก่ chicken rice อ่ะ
โอ้
Anh không muốn chết ở đây đâu đúng không?
ข้าว มีผักเครื่องเคียงแตงกวามาให้ โอ้แค่ไก่
Tôi nghĩ tôi thà bị quá khích còn hơn là thối rữa trong bóng tối.
ก็ปาไปครึ่ง จานแล้วใหญ่ มากนี่ มาแล้
Sĩ với anh.
ว เอ้ยไม่เอาข้าวแม่ต้องแบ่งข้าวกับนกแล้ว ล่ะ
Chúng ta sẽ thấy thôi.
นี่นี่นี่ของนกนกอยากกินอันนี้ที่เมื่อวันนั้นพี่เอ๋กินตอน เช้าอ่ะ
Chúng ta sẽ thấy thôi.
มันอร่อยมาก
Nếu anh ta lôi kéo tôi,
แต่แล้วเราก็ได้ไข่
anh ta
ดาวด้วย
là một người chết. Ý anh là lần đó, đó là một quy tắc thương mại công bằng.
ไปอ่ะ
นี่เขาก็มีให้น้ำซุป ซุปมา
Đó là
อืม
nếu anh trai bạn có Nhật mà.
เหมือนไก่รวน
Anh có... Tôi thấy ba tên đi xe ra khỏi thị trấn.
เครื่องเคียง เป็นผักกาด ดอง หมักมา เหมือนพวกกิมจิอ่ะ
Tôi thấy ba tên. Tất cả bọn chúng là biến đi. Được rồi, không không, anh vẫn không nghe.
น้ำซุปก็ผัก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Biến đi, biến đi.
ผักอะไรไม่รู้
ดื่ม
Quay lại đó và đi đi. Và một khi toàn bộ việc này được thực hiện, anh có thể không biến đi, nhưng cho tới khi đó, biến đi.
ผักไม่ใช่ผักไทยด้วย กลิ่นแปลกๆ ผักอะไร ไม่รู้อ่ะ
Chết tiệt.
พี่เอ๋ดูนี่ดิ เป็นดุ้น อือหือ อร่อย ร้อน อืม อือหือ ซี่โครงหมู อร่อยมีมันๆด้วยฉ่ำๆมันๆด้วยแล้วเอ็นเอ็นกรึบๆลองมาเดินเล่น ตอนนี้เดินมาหิวน้ำซื้อน้ำอันนี้ก็ตก ขวดหนึ่ง หมื่นห้าพันดอง แล้วก็มาเจอร้านลุง อันนี้ที่เมื่อวาน เอา this two อร่อยมาก แล้วก็กลับมาซื้ออีกรอบหนึ่ง ซื้อฝากแม่ด้วยอัน นี่กล้องนี้กล้องสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยดูดิ